สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอย ชุดสรุปชุดโค้งสุดท้ายนะคะ มัดรวม 4 หน่วยนะคะ ตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ 7 เดือนมกราคม 2565 นะคะ เรามาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะว่าตัวไหนเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะสาวโอนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกเนาะเพราะว่าสาวโอนอยู่ที่โรงงานนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกเข้ามาเนาะ สำหรับเมื่อวานนะคะ เฉพาะกิจ 798 นะคะ 798 ตัวนี้หลุดไปนะคะ 83สำหรับ 83 ล่างก็หลุดไป พิเศษออก 353 นะคะ 353 ตัวนี้สาวออนให้ตัวเด่นไป 3 เนาะ3 มานะคะ มาตั้งแต่เฉพาะกิจเลยเนาะ3แต่ตัวเจาะนะคะหลุดเนาะไม่มีเนาะมีแต่ 36 ตัวนี้หลุดนะคะ สำหรับพิเศษนะคะ พิเศษออก 63 63 นะคะมานะคะ 3 ตัวเด่นมา เข้า 63 นะคะ มาตัวกันตัวที่สาวโอนวงกลมให้นะคะ มาตัวกลับเนาะยินดีด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดนำไปเป็นแนวทางนะคะ เข้า พิเศษนะคะ 63สำหรับปกตินะคะ 437 437 ตัวเด่นมานะคะ แต่ตัวเจาะหลุดไปนะคะ แล้วก็ ล่างออก 00 00 นะคะ พี่น้องสาวออนให้ตัวเด่นไปแล้วก็ตัวฟันมา 00 นะคะ แต่ตัวเจาะไม่มีเนาะ ตัวเจาะไม่เข้านะคะ สำหรับ VIP 462 462 ตัวนี้ก็หลุดไปนะคะ 55 ก็หลุดสรุปแล้วเข้า 63 นะคะ มาในนอยพิเศษมาตัวกลับอยู่ใน ชุดกันเนาะ ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ฝากพี่ๆ FC นะคะ ตามต่อเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ตัวเด่นในวันนี้ก็จะมีเด่นที่ 9 นะคะ แล้วก็เด่นที่ 4สำหรับตัวฟันนะคะสาวออนฟันที่ 4 เด้อพี่น้อง แนวทางวันนี้นะคะ ตัวเน้นนะคะก็จะมี 9 4 9 5 9 3 9 2สำหรับชุดกันนะคะ 7 0 7 2 9 0 91 นะคะ สำหรับตัวที่สาวออนชอบนะคะในชุดเน้น 94 93 นะคะสำหรับชุดกัน 90 แล้วก็ 91 นะคะ ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายวันนี้ก็ขอให้มาทั้ง 4 นอยเลยนะคะ ก่อนออกไปนะคะเป็นกำลังแรงใจให้สาวออนด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวออนได้ลงให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยค่ะ